สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการ กู้ประวัติแชทที่เราไปเผลอลบโดยไม่ได้ตั้งใจนะผมนะจะมีวิธีการขั้นตอนการทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับโอเคเดี๋ยวให้เราไปที่ ไลน์ เลยนะผมนะอ่ะก่อนอื่นไปดูนี่ก่อนนะครับก่อนไป มาอัปเดต ไลน์ กันก่อนนะครับผมนะ L I ไลน์ นะครับ อ่ะอันนี้ถ้าของใครยังไม่ได้อัปเดตมันจะขึ้นว่าอัปเดตตรงนี้นะครับส่วนผมอัปเดตแล้วก็จะขึ้นว่าเปิดเนาะก็ไปที่ ไลน์ ได้เลยนะครับ ก็ไปที่ ไลน์ นะครับ ทีนี้ อ่ะอันนี้ของแฟนผมนะผมนะคลิกนะ อ่ะผมจะลบสี่ สี่อันนี้นะครับเห็นไหมอ่ะผมจะลบสี่ข้อความนี้ห้าห้าห้าเน็ตฟรีนึกว่าเปลี่ยนรูปภาพใหม่จ้านะครับเมียผมจะพิมพ์แบบนี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมลบก่อนนะครับปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้งนะครับอ่ะสี่ข้อความนะห้าห้าเน็ตฟรีนะแล้วก็ลบนะครับ แล้วก็ทำการลบเลยนะครับ อ่ะลบตรงนี้นะนี่นี่ลบข้างล่างเนี่ยสีแดงๆแล้วก็มายืนยันการลบตรงนี้นะครับ โอเคนะหายไปแล้วนะครับผมนะโอเคทีนี้นะครับก็จะ กลับคืนนะครับแล้วก็ไปที่หน้าหลักนะครับทีนี้อ่าพอพอเราเผลอลบแชทเนี่ยเราจะไม่ไปกู้ตรงหัวข้อแชทแล้วนะครับเราจะไปที่กด รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับอ่ะรูปฟันเฟืองตรงนี้เนาะคลิกเลยนะครับอ่าทีนี้ก็เลื่อนลงมานะครับที่การสำรองข้อมูลและการเรียกคืนประวัติการแชทตรงนี้นะครับคลิกนะครับอ่ะทีนี้พอมันมาทั้งหมดแล้วนะครับเขาจะบอกว่า กองข้อมูลวันไหนอะไรตรงไหนนะครับให้เรามาที่เรียกคืนข้อมูลตรงนี้นะผมนะคลิก เนี่ยรอข้อมูลก่อน ฟึ้มนะครับผมนะถ้าข้อมูลเราเยอะมันก็จะนานนะครับถ้าข้อมูลเราแป๊บเดียวมันก็จะแป๊บเดียวก็จะได้แล้วนะครับทีนี้กลับคืนนะครับผมนะกลับคืนนะครับไปที่แชทอีกนะครับปึ้งนะครับทีนี้ไปที่ ไลน์ที่ผมลบเมื่อกี้เนาะปึ้งนะครับอ่าเห็นไหมสี่ข้อความนี้จำได้ไหมครับ ห้าห้าห้าเน็ตฟรีนึกว่าเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ใหม่จ้าเห็นไหมครับเนี่ยสี่ข้อความนี้กลับคืนมาแล้วนะครับผมนะถ้าใครไปเผลอลบนะครับสมมติว่าถ้าใครไปเผลออ่าไม่ใช่เผลอสิ ถ้าใครไปยกเลิกข้อความเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับผมนะยกเลิกข้อความก็คือยกเลิกเลยไม่ได้ลบนะครับก็จะหาข้อความไม่เจอนั่นเองนะครับก็ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการกู้แชทไลน์ที่เราไปเผลอลบนะครับผมนะใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองพิมพ์ไว้ใต้คลิปให้ผมอ่านหน่อยนะครับถ้าท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ